โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้พามาดูนะครับผม คริสเตียโนโรนัลโด Ambassador Pack นะครับผม เอาจริงไม่เชิงว่าภาพมันหลุดหรอก มันเป็น fan art นะครับผม เป็น fan art ที่ทำขึ้นมานะ แต่ทำไม่โคตรดีเลย เอาจริงนะ ทำไม่โคตรดีเลยนะฮะ แต่ถ้ามาจริงๆเนี่ย โอ้โห โคตรสุด จริงๆนะมาจริงเนี่ยโคตรสุด แฟนโรนัลโดจัดซื้อกันกระจุยกระจายนะฮะ ก็ถือว่าทำดีนะครับผม Ambassador Pack นะฮะ Ambassador Pack ของคริสเตียโน่นะครับผม ถ้ามาจริงก็เฮ้แต่นี่เป็นตัวเก่าไง มันเป็นตัวในยุคยุคเก่านะครับผม ตัวในยุคเก่านะ แต่รูปปกมันเป็นยุคใหม่ไง มันเลยแบบ ไม่ balance แต่ถ้าแต่ถ้ารูปปกมันเป็นรูปรูปเก่ารูปเดียวกันอะรูปเนี้ย โคตรสุด โคตรเท่อะ แต่ชอบชอบการ์ดมากนะครับผม ชอบการ์ดนะ ชอบการ์ดชอบทุกอย่างเลยในเนี้ย นะคือไม่ทำโคตรดีนะ อาจจะไม่ใช่แบบภาพจริงหรืออาจจะไม่ได้เป็นภาพหลุดนะครับผม แต่แต่ไม่โคตรชอบเลย ภาพจาก fan art นะทำขึ้นมา ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่โรนัลโดจะมา เป็นไปได้ นะ เป็นไปได้นะ เพราะว่าอะไรโรนัลโดอยู่อยู่แมนยูแมนยูเป็น partner กับอ่า โคนามินะครับผม แต่มันมันก็มีแพ็คมาแล้วแหละอ่าแพ็ค อ่า premium pack นะครับผม เป็นชุดของเหมือน full team อะนะฮะอาจจะไม่ใช่โรนัลโดโดยตรง แต่ถามว่าโรนัลโดเคยเป็น partner หลักของโคนามิไหมเคยนะครับผม เคย นะฮะ แต่อาจจะ อาจจะอาจจะไม่ได้มาให้ซื้อก็ได้นะครับผม แต่ถ้ามาได้ก็ดีนะฮะสำหรับ Premium Ambassador Pack สำหรับโรนัลโดนะนะฮะ แต่ก่อนมันจะมีเมสซี่กับโดเลยแหละที่เป็นที่เป็น partner นะครับผมมีเรดฟอร์ดอีกคนนะในปีก่อนๆที่มีทีมให้ซื้อทีมโรนัลโดทีมเมสซี่ทีมเรดฟอร์ดนะครับผม แต่รอบนี้ไม่มีทีม แต่มี Ambassador Pack มาก็มีเนย์มาร์กับเมสซี่นะครับผมโรนัลโดก็ยังไม่มีมานะ ถ้ามีมาจริงๆก็ก็ถือว่าดีนะ ถ้าสำหรับสายโรนัลโดเนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้โหแฟนผีแฟนแฟนแฟนผีจัดจัดเต็มอะ ถ้าเป็นรูปนี้นะ ถ้าเป็นตัวเก่านะ ถ้าเป็นยุคเก่าอะยุคยุคเซอร์อะเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอะโอ้โห โคตรสุด นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนั่นก็เป็น fan art ทำขึ้นมานะฮะทำได้ค่อนข้างดีนะ เจอมาหลายวันแล้วแหละ แต่ ก็ยังไงอยู่นะครับผม แต่ชอบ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 การ์ดการ์ดนี้ นะชอบการ์ดนี้สวยนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.